มาดูเลขฝันเจ้นุ๊กชุดเจ้ามือสะดุ้งของอาจารย์กรกาฬสินธุ์และก็หวยไก่ป่า หวยไก่ป่างวดวันที่หนึ่งกุมภาให้มาบน ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ล่างให้มาเน้นที่ เจ็ดสาม และก็ เจ็ดห้า และมีอีกใบเป็นใบแนวทางเต็ม บนให้มา ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ล่างให้มา เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด และ เจ็ดเก้า ต่อกันที่ชุดเจ้ามือสะดุ้งของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ให้มาสามตัว ห้า เจ็ด เก้า ตัดเล่น เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด และก็ ห้า เก้า เลขฝันเจ้นุ๊ก หนึ่ง กพ หกหก ให้มา ศูนย์ หก ระวัง หนึ่ง หก เลขสามตัวให้มา เก้า ศูนย์ หก ตัดเล่น เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หก ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ